เอ้า ตายแล้วเหรอ ง่ายจัง โอเคครับ ผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Shirox2 เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำชื่อแบบ Bar one นะครับ แบบที่แบบยิงเห็นแต่ชื่อตัวเองนะครับ ไม่เห็นแบบคิวหรือแบบสังหารอัดตัวอะไรเงี้ยไม่เห็นนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนทำเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการทำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกต้องมีหาเฟซก็ได้อะเฟซใกล้ตัวที่สุดนะครับ message ก็ได้อะเรียก message เดี๋ยวเขาเข้าเฟซไปอีก โอเคนะครับ ก็ อย่างแรกหาแบบไอ้เฟซที่แบบว่างเปล่านะครับ หรือแบบไปขอเพื่อนพิมพ์นิดนึงก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก โอเคนะครับ ก็ ให้กดไปที่แป้นพิมพ์นะครับอ่ะกดพิมพ์ไป แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ว่าจะตั้งชื่ออะไรอ่ะเอาผมตั้งชื่อเป็นชื่อช่องผมแล้วกัน Shirox2 นะครับ คนดูไม่จำเป็นต้องตั้งตามผมนะครับ ตั้งแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนดูเลยครับ ตามใจคนดูนะครับ แล้วก็กด enter ไปหนึ่งทีนะครับ มุมขวาล่างเลยนะครับ คนดูน่าจะเห็นกันแหละนะครับ โอเค กดไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ผมจะเอาเป็นเลขเก้าแล้วกันอ่ะคนดูใส่อะไรก็ได้เนี่ย ใส่มั่วๆก็ได้เนี่ย โอเคนะครับ แต่ชื่ออย่ายาวนะครับ ชื่อข้างบนอย่ายาวเกินไปนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็พิมพ์ไปอ่ะผมพิมพ์เก้าเก้าเก้าแล้วกันอ่ะแล้วผมก็ copy นะครับ ประมาณเนี้ย copy ปุ๊บ คัดลอกปุ๊บ โอเค แล้วก็เข้าเกมนะครับ ประมาณนี้ โอเค แป๊บนึง แป๊บนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เฮ้ย ตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่กระบวนการการตั้งชื่อนะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ ก็แบบ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมตัดตอนเข้าเกมเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการเข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ จะออกไปเปลี่ยนชื่อให้ดูนะครับ ก็ อันนี้ผมสมัครตัวใหม่มานะครับ ไม่ได้แบบลงทุนเติมอะไรขนาดนั้นนี่ครับ มันจะขึ้นให้เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ กด กดค้างไปที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็กดวางนะครับ กดค้าง แล้วก็กดวางนะครับ นี่จะได้แบบนี้นะครับ มันจะมีมันไอในแป้นพิมพ์มันจะเห็นว่าเก้าเก้าเก้านะครับ แต่ในเกมมันจะไม่มีนะครับ ก็ กดเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับ กดเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับ กด con confirm หรือเปล่า ใช่ครับ confirm โป้ง นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะกดเข้าเกมไปยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยววาร์ปไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่ขั้นตอนการยิงโชว์คนดูแล้วนะครับ นี่ครับคนดูก็สังเกตเดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งค่าให้ดูก่อน นี่ครับ อ่า คนดูสังเกตชื่อตรงมุมซ้ายนะครับ มุมเอมุมซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ เบอร์หนึ่งอะครับ นี่เป็นชื่อผมนะครับ ในเกมจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตอนยิงมันไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ผมอัดตัวให้ดูนะครับ ผมขออัดตัวนะครับ คนดู คนดู ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ บ๊ายบายครับคนดู บ๊ายบายครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ